อาร์เน่อ สล็อต กุนซือทีมลิเวอร์พูลกล่าวยกย่องเชลซีว่าทำให้หงส์แดงเจอกับเกมที่ยากที่สุดนับตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีม แต่สุดท้ายนักเตะระเบิดฟอร์มสุดยอดพาทีมคว้าชัยได้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง สล็อตยังพาทีมดังแห่งเมอร์ซีไซด์สร้างผลงานดีอย่างต่อเนื่อง โดยเกมต้อนรับเชลซีเขายอมรับว่าสโมสรจากลอนดอนทำให้เขาเจอกับเกมที่ยากที่สุด แต่ดาวเตะเรดแมชีนต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมกระทั่งเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะจากการทำศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม เราเจอกับเกมที่ยากมาเยอะแต่เกมนี้น่าจะยากที่สุด เพราะอาจเป็นเรื่องของจำนวนนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพที่พวกเขามีและโครงสร้างของพวกเขา เราต้องต่อสู้อย่างหนักจนถึงท้ายเกม สล็อตให้สัมภาษณ์กับสื่อ เราตั้งรับได้อย่างแข็งแกร่งทั้งทีม มันเป็นระดับการทำงานที่น่าทึ่ง เกมเป็นไปอย่างยากลำบากสำหรับเราเพราะมีการตัดสิน สองสาม หน้าตามมุมของผมที่ค้านสายตาเรา ที่แน่ๆเราคิดว่าเราน่าจะได้ลูกโทษก่อนจบครึ่งแรกการนำสองต่อศูนย์ก่อนจบครึ่งแรกจะแตกต่างจากหนึ่งต่อศูนย์อย่างมหาศาล จากนั้นเราก็เสียประตูแต่เราลุกขึ้นมาได้อีกหนและได้ประตูที่สอง ยิ่งคุณเจอกับทีมที่ดีคุณก็จำเป็นต้องต่อสู้หนักขึ้น พรีเมียร์ลีกมีทีมที่ดีมากมาย ดังนั้นหากคุณต้องการชนะ อย่างน้อยคุณก็จำเป็นต้องสู้และหวังว่านักเตะรายใดรายหนึ่งสามารถสร้างความแตกต่างได้ มันช่วยได้หากคุณต้องเล่นกับเชลซี มันเป็นเกมใหญ่และทุกคนรู้สึกได้ เรารู้สึกได้แฟนบอลรู้สึกได้จากที่เราได้เห็นฟอร์มของพวกเขาในวันนี้ แต่เราแสดงตัวตนได้ดีและมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ